เจ้าเบิ่งดูนี่ ผัวเมียคู่นี้เว้าให้กันแหม ผัวนั่นว่าอั่นเจ้าของไปเฮ็ดงานนอกบ้านได้เฮ็ดงานหนัก ก็มาจ่มให้เมีย เมียก็อั่น อยู่บ้านก็บ่ได้อยู่ซื่อซื่อเดะล่ะว่าซั้นเมียว่า เขาก็อั่นเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซาน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เว้าไปเว้ามาก็ผิดกัน บัดนี้ผู้ผัวนั่นว่าตั้งแต่เมียบ่เฮ็ดบ่สร้างช่วยก็จักสิเขาเฮ็ดจั่งใดเขาคาเลี้ยงลูกน้อยเนาะ โอ๊ย จั่งใดจั่งอั่นเจ้าของเป็นเพศที่แข็งแรงจั่งมาบอกให้เพศอ่อนแอจั่งซั้น เฮ้ย
เอาเจ้าว่าผัวกับเมียนี่ผู้ใดเป็นเพศที่อ่อนแอกว่ากัน
เอ้าก็เมียล่ะเนาะเขาเป็นผู้หญิงแหม
เฮ้ยอย่ามาเว้า
เอ้า เจ้าคือว่าจั่งซั้น
กับผัวละเนาะเป็นเพศที่อ่อนแอกว่ากัน
เอ้า สิอ่อนแอจั่งใดหมู่เจ้าเป็นผู้ชายแหม
ห่วยสิเฮ็ดอีหยังก็ต้องปรึกษาเมีย คันเมียบ่เว้านำก็ดังคอตกตกซอก อยากได้หยังก็ได้ยากคันเมียบ่ซื้อให้อัน อยากไปไสมาไสก็ต้องบอกเมีย แต่ว่าผู้ใดอ่อนแอก็กันสั่น อย่ามาเว้าว่าเมียเป็นเพศที่อ่อนแอ ผัวนี่แฮงคัก ก่อนแต่งงานนี่ก็ว่าผู้ชายเป็นผู้นำครอบครัว เป็นเพศที่แข็งแรงทนทาน พอมาแต่งงานละที กูกลายเป็นผู้นำก้นมึงทันทีเลย อ่อนแอบ่สัน เพราะฉะนั้น เข้าใจไหมเด้อผัวนี่ละ เป็นเพศที่อ่อนแอที่สุด